สวัสดีครับพี่น้องพ่อลูกทำกินในถิ่นไทยมื้อนี้พามาตำส้ม ตำส้มบักเค็ง บักเค็งหรือว่าภาษาไทยเอิ้นว่าลูกยี๋ ลูกยี๋ ลูกยี๋ บักเค็งครับบักเค็งอ่อนตำใส่บักเขือคื่น กำลังตำกำลังลูดใส่ครก เก็บมาใหม่ๆเลยลูกบ่ทันใหญ่หรอกครับ ตำส้มบักเค็งใส่บักเขือคื่น เดี๋ยวกำลังเด็ดอยู่ เด็ดอาจสิยากแหน่จักหน่อย ใส่มือเดียว เดี๋ยวมารอชมกันครับพี่น้อง ลูดต่อพี่น้องลูดต่อ ตำส้มบักเค็ง นี่ครับ หน่วยเม็ดกระถินเด้อนี่คือหน่วยบักเค็ง ตำส้มบักเค็ง ครกน้อยๆรับรองว่าเด็ด ใส่บักขามเปียกครับ สูตรเด็ด เดี๋ยวมาเบิ่งปรุงรสอีกทีหนึ่ง ปรุงรสครับ แนวนัว เป็นน้ำปลา ใส่บักเขือคื่น บักเขือคื่นเนื้อสีเขียวๆนี่เด็ดอยู่เลยครับ คืนสุดๆโอ้หอมแท้ ปรุงรสพี่น้อง ใส่บักเขือคื่นแล้ว ปลาแดก ปลาแดก ขาดบ่ได้ ใส่เป็นตอนเลย
ทำอะไร
ทีเด็ด ทีเด็ด
ตายแล้ว หาแนวกินทุกคน
ผงนัว ผงนัว หมดละ ตำส้มบักเค็งพี่น้อง ไปแซ่บไปนัวนำกันครับ เรียบร้อยแล้ว มา มาแซ่บมานัวนำกัน ตำส้มบักเค็งใส่บักเขือคื่น สูตรเด็ด บักเค็งดิบ บักเค็งดิบ แซ่บมากพี่น้อง ไปแซ่บไปนัวนำกันครับ มีไผอยากซิมบ่
บ่ บ่
โอ้ย บ่ได้เอา บ่สิ
บ่ต้องมาเด้ ข่อยรออีหลี เอาไปซิมกะติปากเลย
ซิมบ่
บ่แอมเป็นปอบเด้
เบิ่งมันสิซิมใหม่กันจะ โอ้ย โอ้ย
ให้คนป่าซิมครับนี่ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปพร้อมได้นี่ โอ๊ย
มันต้องเน้นๆ อ้าม ตักเกิน
โอ้ มีคนเบิ่งให้มาเนาะ ผีบ้าออกกล้องมา
ผีบ้าบ่ อยากกิน
เฮ็ดก็บ่ให้กิน กินบ่ยาย ป้าทั้งคุณ โอ้ย
บักเค็งกับบักข้อนี่ใส่กัน
ผมถ่ายยูทูบอยู่เด้ ยายอ้นเว้าอีหลีเด้อ มันแซ่บบ่
แซ่บแฮง
นั่น
ตำบักเค็งใส่บักเขือคื่น
นี่ ถ้าเบิ่งเจ้าของนำเด้อในยูทูบ พวกนี้บ่ฮู้กิน ตำส้มบักเค็ง ชิมบ่ตะวัน
ไม่หยัง โอ้ย หมูมันซิมครับ
มาเที่ยง
รีวิว รีวิวตำบักเค็ง
โอ้ย คักเลยเลย
แม่คนไหน แหลกรีวิว ตำบักเค็ง
กินได้บ่ มันบ่
เป็นไง
แซ่บ
เอากินแน่ เอากินแน่
ไม่ได้ครับ ออกที่ไม่ได้นั่น
เฮ้ย ซ้อนนั้นไหมแน่เถาะ โอ้ย ไปเอาซ้อนมาอีกอยู่ใต้ตู้ ใต้ครกเมื่อกี้นี่ ใน
โอ้ เข้ม
ไว้บอกไปจะเตะออกเลย
นี่หยิบนี่แซ่บ
ยุ่มมายุ่ม
ให้บอกคืนบ่นี่
แม่ ไม่แซ่บ
เอาบ่จะเป็ด
ตำบักเค็ง
แต่เมื่อวานนี่เขาเผา
เอาไปแล้ว เอา
เอาแล้วบ่ เอาอีก เอาอีก ตามันมี
นี่ไงเนาะ มาเที่ยงดีละ มาได้
ประเทศไทยมีสองเป็กเรือพ่อ
เพราะว่าน่ะ
ใส่หยังไงล่ะ เกือบอะไรใส่น่ะ
แต่ละตาไก่มันจะละ
ขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาต
เอ้ย มาเก็บถังเจ้าของเด้อ ไม่ เอิ้นตาไก่มาเก็บถังเจ้าของแน่
นี่มันต้องกินใส่บักขามนะ มันต้องส้มๆ
เมื่อกี้มันว่าเก็บตัวไปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวรอสักครู่
แดดหน่อยวะ
ก็ได้พลาดวะ จวดป่ะ
จวดจ้าดพาดบึ้มเลย
แน่นอน
มันแก่จักหน่อยแซ่บ
บ่ได้กินง่ายๆ
ยำในมันเนาะ ในมันอ่อน
บ่ได้กินมาเป็น 10 ปีแล้ว
แค่ว่ามันต้องแก่ๆจักหน่อย
นั่นติล่ะ เอฟซีเนาะ พอมาได้เฮ็ดแล้วแซ่บอยู่แล้ว นี่ จังยังเฮ็ดบ่เป็น ตีกินตีอยาก เออ
เอ้า มันก็ต้องมีอันนั้นแน่แหละเนาะ
เฮ็ดบ่เป็นเลยหักตี
ว้า คนดูเฮ็ดเขาบ่ปากอยู่แล้วแหละ
เฮ็ดบ่เป็นตีกินตีอยาก
เออ
คนดูเฮ็ดแล้วมันคุยเดียวนี่ บ่มีจริง
แซ่บมึงซิมึงก็
ต่อท่าท่า
แซ่บของเขา
มันแซ่บแต่นาคบ่ตอนตัวลูกคำ โอ้ ลูกคำบ่ แซ่บแต่นาคบ่ตอนไปเลย แซ่บแต่นาคบ่ตอนไปเลย ไว้เอาหมูใส่น้ำตัวนี้
โอ้ สุดยอด
กกดวนตัวนี้จักปีแล้ววะเนี่ย
เอาละครับ ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
ฮะ บ่